สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูฝ้ายเช่นเคยนะคะในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะคุณครูฝ้ายจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับคำทั้งหมด3คำค่ะเรามาดูนะคะคำแรกคือคำที่ใช้บันที่เป็นบอใบไม้ไม้หันอากาศแล้วก็นอหนู คำชนิดที่2คือคำที่ใช้บันเหมือนกันแต่เป็นบันที่เป็นบอใบไม้แล้วก็รอหันส่วนคำชนิดที่3ก็คือคำที่ใช้รอหันนั่นเองค่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนกันนะคะคุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนได้ฟังกันแต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณพันวรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัวเขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รออ่านว่ากันไกล ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัวเขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รออ่านว่ากันไกล
ค่ะสำหรับเพลงที่จบลงไปแล้วนั้นก็คือเพลงคำที่ใช้รอหันนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะคำที่เราจะเรียนกันชนิดแรกก็คือคำที่ใช้บันบอะนอบันนั่นเองค่ะ คำที่ใช้บันนะคะในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมด5คำดังนี้ค่ะ 1. บรรลือ บรรลือหมายความว่าเปล่งเสียง ดังก้อง บันดาลทำให้เกิดขึ้น เป็นขึ้นด้วยฤทธิ์หรือแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บันได สิ่งที่ทำเป็นขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลง บันทึกหมายถึงข้อความที่เขียนไว้เพื่อช่วยจำหรือเพื่อไว้เป็นหลักฐาน บันเทิง หมายถึงทำให้รู้สึกสนุกรื่นเริง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คุณครูมีกลอนคำที่ใช้บันบอะนอบันมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องจำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้ ดูจงดี รื่นเริง บันเทิงมี เสียงบรรลือ สนั่นดัง เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกท่องกันนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ใช้บันบรหัน คำที่ใช้บันบรหันนะคะ จะออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ บรรจง อ่านว่า บรรจง บรรดา อ่านว่า บรรดา บรรทุก อ่านว่า บรรทุก บรรหาร อ่านว่า บรรหาร คำที่ใช้บันบรหัน คุณครูก็มีบทกลอนมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องจำคำกันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเลง บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบัน มีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม นักเรียนอย่าลืมฝึกท่องกันนะคะ คำที่ใช้รอหัน รอเรือสองตัว เราอ่านว่ารอหันนะคะเด็กๆ เป็นพยัญชนะรอเรือสองตัว อยู่ติดกัน รอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กนนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการอ่านคำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกดกันนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงอัน ยกตัวอย่างเช่น กรรไกร อ่านว่ากรรไกร บรรลุ อ่านว่าบรรลุ พรรษา อ่านว่าพรรษา ต่อมาค่ะ การอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกดมีวิธีการอ่านดังนี้ค่ะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นออะกับตัวสะกดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น กรรม อ่านว่ากรรม วรรค อ่านว่าวัก อัด อ่านว่าอัด การอ่านคำรอหันที่มีตัวการัน เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการันอยู่ข้างหลังรอหัน ให้ออกเสียงเป็นอัน ยกตัวอย่างเช่น ฉกรรจ์ อ่านว่าฉกรรจ์ สวรรค์ อ่านว่าสวรรค์ ตั้งครรภ์ อ่านว่าตั้งครรภ์ ตัวการันเราไม่ออกเสียงนะคะ จะเป็นตัวสะกดแม่กนแทนค่ะ อ่านคำเพิ่มเติมนะคะ หรรษา สรรพคุณ พระครรภ์ สรรหา อุปสรรค สร้างสรรค์ เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านพร้อมกับคุณครูอีกครั้งค่ะ หรรษา สรรพคุณ พระครรภ์ สรรหา อุปสรรค สร้างสรรค์ เก่งมากค่ะ เราอ่านคำกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคไปพร้อมๆกันนะคะ ภรรยาของอากำลังตั้งครรภ์ผิวพรรณสดใส ฉันชอบบรรยากาศในหุบเขา มันดูธรรมชาติและน่ามหัศจรรย์ รถบรรทุกบรรจุของมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า กิจกรรมเรียงคำให้หนูที คุณครูมีคำพยัญชนะนะคะ ที่สลับที่กันให้นักเรียนมาฝึกเรียงคำ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วดูคำที่คุณครูกำหนดให้ จากนั้นเรียงคำลงไปในสมุดให้ถูกต้องนะคะ คุณครูใช้นักเรียน ใช้เวลาทั้งหมด 5 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า กรรไกรเก่งมากค่ะ คำที่สองคือคำว่า มันญาตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำที่3นะคะ คำที่3คุณครูกำหนดพยัญชนะมาให้คือ คอควายการัน รอเรือ วอแหวน สอเสือ รอเรือ ถ้าเราเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า ถูกต้องค่ะ เป็นคำว่าสวรรค์นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะ พยัญชนะที่กำหนดให้คือ สระเอ บอใบไม้ ไม้หันอากาศ งองู ลอลิง นอหนู รอเรือ รอเรือ จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ยเมื่อเรียงกันเสร็จแล้ว ถูกต้องค่ะ เฉลยคือคำว่าบรรเลงนั่นเองค่ะ ต่อมาพยัญชนะที่กำหนดให้คือ รอเรือ ออ่าง ถอถุง สอเสือ รอเรือ รอเรือ เมื่อเรียงกันแล้วจะได้คำว่า ถูกต้องค่ะ คำว่าอรรถรส ออ่าง สระอุ สอเสือ คอควาย รอเรือ ปอปลา รอเรือ เมื่อเราเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คำนี้เมื่อเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า อุปสรรค รอเรือ จอจาน กอไก่ กอไก่สระอิ มอม้า รอเรือ เมื่อเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า ถูกต้องค่ะ กิจกรรมนั่นเอง วอแหวน นอเนน รอเรือ ดอเด็กสระอี คอควาย รอเรือ เมื่อเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า ถูกต้องค่ะ วรรณคดี จอจาน รอเรือ สอศาลา รอเรือ ยอยักษ์การัน ออ่างไม้หันอากาศ เมื่อเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า อัศจรรย์นั่นเองค่ะ งองู รอเรือ คอควายการัน รอเรือ สอเสือ สอเสือไม้หันอากาศ เมื่อเรียงกันแล้วจะเป็นคำว่า สังสรรค์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเกมเรียงคำให้หนูที มีใครตอบถูกหมดทุกข้อบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะสำหรับนักเรียนที่ตอบถูกทุกข้อ คุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดที่ยังเรียงคำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถกลับมาย้อนชมคลิปของคุณครูย้อนหลัง เพื่อที่จะศึกษาเนื้อหาให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ